ไม่ต้องไลฟ์สดแต่อยากมีรายได้จากนายหน้า TikTok เป็นแสนๆต่อเดือนทำได้ไหมครับโค้ชนี่คืออีกหนึ่งคำถามนะครับที่โค้ชบีเจอประจำเลยเพราะว่าหลายคนนั้นเนี่ยไม่อยากออกกล้องไม่อยากไลฟ์สดนะครับแต่อยากมีรายได้หลักแสนต่อเดือนจากการทำนายหน้า TikTok อ่ะวันนี้โค้ชบีจะยกหนึ่งตัวอย่างให้คุณดูกันชัดๆไปเลยว่าไม่ต้องไลฟ์สดเลยแต่สามารถสร้างรายได้หลายแสนต่อเดือนได้จากนายหน้า TikTok ไปดูช่องนี้กันเลยครับนี่ก็คือช่องของคุณอุ้ยแห่งช่องน้องพรสไตล์นะครับผมเขาบอกว่าเนี่ยเขาไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะครับแต่เขาใช้วิธีการอัดคลิปรีวิวสินค้าล้วนๆเลยครับผมไม่ต้องไลฟ์สดเลยแต่สามารถสร้างรายได้เขาเนี่ยหลายๆแสนต่อเดือนเลยนะครับและถึงวันนี้นะครับคุณอุ้ยได้ค่าคอมจากนายหน้า TikTok นั้นเนี่ยเกือบเกือบจะหนึ่งล้านบาทอยู่แล้วนะครับผมนี่แหละครับเห็นไหมล่ะครับว่าคุณไม่จำเป็นต้องไลฟ์สดเลยคุณก็สามารถมีรายได้จากค่าคอมมิชชั่นในหน้า TikTok นั้นเนี่ยหลายๆแสนต่อเดือนได้ครับแค่คุณตั้งใจทำมันจริงๆโฟกัสแล้วก็ลงมือทำจริงจังยังไงคุณก็ทำได้แน่นอนครับผมแล้วมีตัวอย่างแบบเนี้ยไม่ใช่เฉพาะคุณอุ้ยคนเดียวนะมีตัวอย่างแบบเนี้ยเต็ม TikTok ไปหมดเลยครับที่เขาได้รายได้จากนายหน้า TikTok นั้นเนี่ยกันเป็นหลายๆแสนต่อเดือนทั้งแบบออกหน้ากล้องและแบบไม่ออกหน้ากล้องทั้งแบบไลฟ์สดและไม่ไลฟ์สดสุดแท้แต่คุณเลยครับข้อสำคัญคือคุณจะทำได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่คุณโฟกัสตั้งใจมากน้อยแค่ไหนหลายคนมาเรียนกับโค้ชบีแค่อยากรู้อยากลองแล้วก็จากไปเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับแต่หลายคนนะครับผมโฟกัสจริงจังตั้งใจแบบนี้แหละครับประสบความสำเร็จง่ายอ๋อและโค้ชบีจะบอกอีกเรื่องหนึ่งนะว่าลักษณะของคนที่ประสบความสำเร็จที่มาเรียนกับโค้ชบีส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้คือหนี้สินล้นพ้นตัวหมาจนตอกถ้ากูไม่ทำกูตายแน่นอนพวกนี้แหละครับไฟแรงดีทีเดียวนักแหละทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสองเดือนสามเดือนเห็นหน้าเห็นหลังกันเลยนะครับผมถ้าคุณเป็นประเภทนี้อยู่นะคุณเหมาะที่จะเรียนกับโค้ชบีมากๆเลยนะครับถ้าคุณสนใจอยากทำได้แบบคุณอุ้ยแห่งช่องน้องพรสไตล์นะครับโค้ชบีทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนี้แล้วนะครับคุณลองกดเข้าไปดูช่องของเขาได้นะครับและคุณสามารถกดสั่งซื้อหนังสือของโค้ชบีกับช่องคุณอุ้ยเขาได้ด้วยนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบอ่านหนังสือนะครับผมโค้ชบีก็มีคอร์สสอน TikTok แบบนั้นตรงๆกับคุณครับคอร์ส TikTok ของโค้ชบีนั้นเนี่ยมีสองแบบเนอะแบบออนไลน์กับแบบสอนสดเจอตัวจับมือทำแบบออนไลน์เนี่ยเป็นคอร์สพร้อมเรียนทันทีแล้วนะครับผมคุณสมัครปุ๊บแอดมินจะดึงคุณเข้ากลุ่มเข้าไปเรียนได้เลยไม่ต้องรอวันเวลาอะไรทั้งสิ้นนะครับผมในคอร์สออนไลน์ของโค้ชบีจะสอนคุณตั้งแต่เริ่มต้นทำ TikTok ใหม่ๆเลยครับตั้งแต่โหลดแอป TikTok โหลดแอป Seller การเชื่อมบัญชีการติดตะกร้าหน้าช่องนะครับการติดตะกร้าสีเหลืองลงหน้าคลิปของคุณนะครับผมการทำโปรโมชั่นใน TikTok นะครับการติดตะกร้าตอนไลฟ์สดนะครับผมการทำคลิปยังไงให้หยุดนิ้วคนดูการคิดคอนเทนต์ยังไงไม่ให้คอนเทนต์ตันนะครับสามารถมีคอนเทนต์มาลงได้ทุกวันนอกจากนี้ยังมีสอนวิธีการยิง ad TikTok และวิธีการตัดต่อคลิป TikTok ให้น่าสนใจให้น่าติดตามด้วยนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับโค้ชบีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์นะครับผมถ้าสนใจนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลยแล้วก็อีกแบบนึงนะครับเป็นคอร์สสอนสดเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบถ้าไม่เป็นไม่ให้กลับบ้านนะครับซึ่งรอบต่อไปโค้ชบีจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่สิบแปดสิงหาคม สองพัน พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับผมจัดขึ้นที่กรุงเทพนะครับโรงแรมวาเลียถนนสุขุมวิทซอยยี่สิบสี่เรียนกันตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นกันเลยทีเดียวและถ้าเกิดใครนะครับเรียนคอร์สสอนสดกับโค้ชบีนะครับโค้ชบีจะแถมคอร์สออนไลน์ที่เมื่อสักครู่โค้ชบีพูดถึงนั้นเนี่ยให้กับคุณไปด้วยฟรีๆให้คุณไปเรียนส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับนอกจากนี้นะครับใครที่เรียนคอร์สสอนสดกับโค้ชบีนะครับโค้ชบียังจะมีหนังสือเล่มนี้นะครับแจกให้คุณในวันเรียนด้วยนะครับชื่อหนังสือว่าจากศูนย์สู่ล้านด้วย TikTok นะครับเป็นหนังสือที่โค้ชบีนะครับรวบรวมสาระสำคัญทั้งหมดนะครับในการทำ TikTok เริ่มตั้งแต่คุณมีความรู้เป็นศูนย์จนกระทั่งคุณมีรายได้หลักล้านต่อเดือนทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับแล้วที่สำคัญนะครับผมคุณมีเงินคุณก็ซื้อไม่ได้นะครับเพราะโค้ชบีไม่มีขายทั่วไปครับแต่มีแจกให้เฉพาะคนที่เรียนสอนสดเจอตัวจับมือทำกับโค้ชบีเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมใครที่เรียนคอร์สสอนสดกับโค้ชบีนะครับคุณสามารถเอาเคสหรือเอาปัญหาในการทำ TikTok ของคุณนะครับเข้ามาปรึกษากับโค้ชบีได้โดยตรงตัวต่อตัวเลยนะครับผมโค้ชบียินดีให้คำปรึกษากับคุณเคส by เคสไม่จำกัดระยะเวลาการปรึกษาหลังจากที่เราเลิกเรียนกันแล้วเลยครับแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากรอถึงวันที่สิบแปดสิงหาคมนี้นะครับผมแนะนำให้คุณสมัครเอาไว้ก่อนครับเพราะอย่างที่บอกแล้วครับว่าถ้าเกิดคุณสมัครเอาไว้แล้วนะครับผมแอดมินเขาจะแถมคอร์สออนไลน์ให้คุณไปเรียนรอเวลาได้เลยครับคุณไปเรียนออนไลน์ก่อนได้เลยถ้าคุณมีคำถามอะไรเรามาเจอกันในวันที่สิบแปดคุณเอาคำถามที่คุณติดมาสอบถามกับโค้ชบีตัวเป็นๆในวันที่สิบแปดสิงหาคมได้เลยครับผมถ้าสนใจนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลย
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์